นี่คือตลาด ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงพนมเปญนะครับ ชื่อตลาดซาเดิมโก สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ วันนี้นี่ เป็นวันอาทิตย์นะเป็นวันอาทิตย์ ที่7นะซึ่งเป็นวันอาทิตย์ที่ ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนะเป็นตลาดค้าส่งชื่อตลาดซาเดิมโก นะซึ่งเป็นตลาดที่เป็นตลาดเก่าแก่ นะฮะถ้าเป็นที่เมืองไทยก็เหมือนคล้ายๆกับ ตลาดสี่มุมเมืองที่รังสิตนะครับ จะพามาดูนะว่าในวันนี้เองเนี่ยซึ่งเป็นวันที่มีการ จับจ่ายนะในส่วนของการเตรียมตรุษจีนนะฮะว่าบรรยากาศในตลาดนี้เป็นอย่างไรนะฮะ ตลาดนี้สังเกตง่ายๆก็คือจะมีสะพานลอยนะท่านผู้ชมจะเห็นสะพานลอยนะซึ่งเป็นสะพานลอยที่นี่จะหาได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของตลาดซาเดิมโก นะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปดูนะฮะว่า ในตลาดนี้มันมีอะไรขายบ้างนะครับมันจะคึกคัก ขนาดไหนนะเดี๋ยวจะพาไปดู ครับก็ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะฮะก็จะเป็นบรรยากาศที่คึกคักนะครับที่ ตรงนี้จะเป็นซาเดิมโกนะฮะซึ่ง เป็นตลาดที่เก่าแก่นะฮะของกัมพูชา นะเพราะนั้นก็จะมี คนที่เหมือนคนที่มาขายพืชผลทางการเกษตรนะครับมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ แน่นมากนะครับวันนี้โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันที่เตรียมซื้อสำหรับ ขายในช่วงของตรุษจีนด้วยวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะ ก็นี่คือตลาด ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงพนมเปญนะครับชื่อตลาดซาเดิมโก ตลาดส้ม บรรยากาศตอนเย็นก็เริ่มคึกคักแล้วนะส่วนมากก็ เป็นบรรยากาศที่พ่อค้าแม่ค้านะครับ ทั้งคนซื้อและคนขาย นะมารวมกันอยู่ที่นี่ สารพัด ผลไม้สารพัดผักนะอยู่ที่นี่ นี่คือตลาด ซาเดิมโกนะ ดี นี่ ไหลบัว การจราจร วันนี้นี่แบบ คับคั่งมากเพราะว่า เป็นวันที่ เขามาซื้อเพื่อที่จะไปขายต่อนะก็ในช่วงของ เริ่มตรุษจีนนะฮะซึ่ง อาทิตย์ วันจันทร์นี้เป็นต้นไปก็จะเป็นวันที่น่าจะคึกคักมากนะในตลาด ค้าส่งแห่งนี้ ซึ่งมี ของทุกอย่างนะฮะเหมือนกับตลาดขายส่งที่รังสิต เหมือนบรรยากาศจะคล้ายๆกัน ก็อยากจะให้ ดูบรรยากาศนะครับอันนี้ประมาณ 4:30 นะฮะ ก็บรรยากาศคึกคักมากคนเยอะแน่น นี่คือตลาดที่เก่าแก่ที่สุดนะฮะตลาดหนึ่งชื่อตลาดซาเดิมโก ของกัมพูชาอยู่ใจกลางเมืองพนมเปญเลย มันก็ไม่ได้ต่างกันกับที่บ้านเรานะที่ตลาดสี่มุมเมือง ตลาดไทย คึกคัก โอ้แม่ค้าขายกล้วยเลย อันนี้ก็ย่านที่เขาขายกล้วย นี่ขนม ที่ห้อยทั้งหมดนี่เป็นแหนมนะครับ สารพัดแหนมอยู่ที่นี่ นี่ลวกอันนี้อ้อยลวกอันนี้อ้อยอมท่านเนี่ย
อย่าไปป้าย
អូគេងូ
เอามา
ลวกปีป้ายวะ
ទៅវ៉ា
ลวกปีป้ายโอ้
អ យកថងជួយអ៊ំតានឹងចេញជួយ អ៊ំ
อมสั้น กำลังไอ้อมสั้นน่ะ
តានឹងចេញមកអ៊ំទិញ មែនទេ ណាអ៊ំទិញតាឈប់អឺអ៊ំទិញតាអ៊ំទិញកូន លាថង
ย้อนนี่แจ้ง อมเต็งเหรอ
លាថងដាក់ចូលកូន
ปีป้า
អខាងមើលប៉ា
อ่า
អនៅ
มัน อ่า เอาเฮ้ยมัน
អ
กำลังเส้นน่ะ
អ ផងម៉ាន
มันโอน อ่า
អ1000ចាពូពាន់
ประมาณนะ
ពាន់ធ្វើដៃមកមួយ
หมอปวน
មួយ
หมอปวนอ๋อหมอปวนลึกได้ลองปรับ
មួយលើកដៃ5 ហើយ
หมอปวน
ของเอาไปเลยอ่ะ
หมอปวน
អ 1000អរគុណ
หมอปวน
សាធ ុសាធុ
อันนี้อ้อยทิพย์
ណាណាក៏ឲ្យធីប
อันนี้อ้อย
ឲ្យសាធុ
บายบาย
បាយសាធុ
บ้านเพื่อนเอ้ยสาธุ
ជំរាប លា មកជំរាបលាដាក់លុយចុះមកជំរាបលាមើលមកជំរាបលាអា
ขอบคุณขอบคุณ
เดี๋ยวเลย
พอได้แล้ว สาวน้อย
เยอะเยอะ
ได้สาวน้อย อ๋อ
จุดไทยเหรอ
ครับ อือหือโอ้ยดูเรื่องรีบ รีบรีบย้อยเอาเฮ้ย โอ้ยบาทจังเลยรีบย้อยเอาเฮ้ย
អត់ទេឲ្យ អីគេ អូឲ្យ អូ ចាប់យកឲ្យហ្វាវាមែន ផង
โอ้ ยรีบย้อยเฮ้ย
ចាប់បដ ாய்
บายบายอ่ะจิมหมด้ปุ๊บเว้ย
โอ
ចៅផងចំណាយដើមអត់ប្រយោជន៍ទេ នោះ
อันนั้นโยตได้ลวกติดฮะ อันลวกไอ้ติดเนี่ย
លក់អីទៀតប្រាប់អ៊ំមកលក់អីទៀត
อ่า
ឡង
โอ้
ឡង ពេលវាចាំខ្ញុំមកហៅទៅ សា ឡ
เออ เอา
ង
ลวกตะลงติด
<laughs>
บายบาย
បាយ បាយ
บายบาย บาย ครับก็ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะฮะก็จะเป็นบรรยากาศที่คึกคักนะครับที่ ตรงนี้จะเป็นซาเดิมโกนะฮะซึ่ง เป็นตลาดที่เก่าแก่นะฮะของกัมพูชา นะเพราะนั้นก็จะมี คนที่เหมือนคนที่มาขายพืชผลทางการเกษตรนะครับมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ แน่นมากนะครับวันนี้โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันที่เตรียมซื้อสำหรับ ขายในช่วงของตรุษจีนด้วยวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะ ก็นี่คือตลาด ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงพนมเปญนะครับชื่อตลาดซาเดิมโก